ปริตปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่สลิดปิดพระ
สวยสวย
ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ มาพบกับปริศปิดพระอีกเช่นเคยนะพี่นะ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญเจริญพร 66 นะครับ ของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวาระครบ 8 รอบนะพี่นะ จัดสร้างโดยคุณกบบ่อวินนะครับ เขาก็จะมาในกล่องสีแบบขาวๆเหลืองๆนะครับ มาจะเป็น กล่องทึบๆแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะสกรีนนะพี่นะสีทองนะครับ เป็นคำว่าเหรียญขอบเรียบและป้องอ้อยนะครับ เจริญพร 66 เมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็จะเป็น ยันนะพี่นะ รุ่น 1 สร้างในวาระที่ระลึกครบ 8 รอบนะครับ หลวงปู่เฮงปภาโส นี่นะครับ วัดพัฒนารามนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะพี่นะ วัดพัฒนาธรรมารามนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะพี่ นี่ปริศเองนะครับ ก็ได้มา 3 กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกัน ในกล่องนี้นะครับ จะได้เป็นรายการนี้นะพี่นะ 1 2 3 โอ้โห นะครับ จะได้เป็นรายการ 10.38 นะครับ 10 ด้านหน้านี้ก็คือเป็นรายการของการจัดสร้างเนาะ เราจะมาดูเลขท้ายกันนะพี่นะ เป็นรายการที่ 38 นะพี่ นี่ รายการนี้จะได้เป็น 1 2 3 โอ้โห นะครับ จะได้เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ งานลงยาแดงนะ นี่ ในกล่องที่2นะครับ 1 2 3 โอ้โห นะครับ จะได้เป็นรายการที่ 37 นะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะ จะได้เป็นพิมพ์อะไรเอ่ย 1 2 3 โอ้โห นะครับ พี่จะได้เป็น ทองแดงรมดำป้องอ้อยหน้ากากเงินนะครับ ส่วนเหรียญสุดท้ายนะครับ ในคลิปนี้นะ 1 2 3 โอ้โห นะครับ ได้เป็นทองแดงผิวไฟเช่นกันนะครับพี่ แต่ว่าเหรียญนี้นะ อ๋อ เป็น 3.8 เหมือนกันนะ นี่นะครับ 3.8 เหมือนกัน มาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงาม 1 2 3 โอ้โห นะครับพี่ จะได้เป็นขอบเรียบนะครับ งานลงยาขาวนะ นี่ ปริศเองก็ได้มา 3 เหรียญนี้นะครับ ในรุ่นเจริญพร 66 ของหลวงปู่เฮงนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูงานลงยาแดงกันก่อนนะครับ นี่นะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะครับเขามีรายการจัดสร้างพิเศษพิเศษเยอะมากนะครับ แล้วก็จัดสร้างน้อยมากๆนะพี่นะ นี่นะครับ มาดูใบหน้านะครับของหลวงปู่เฮงกันนะพี่นะ ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นทีมงานของคุณกบบ่อวินเนาะ ลักษณะหรือว่ารูปแบบของการแกะบล็อกนะครับ เขาจะแกะบล็อกในที่เป็นเอกลักษณ์เดียวกันนะพี่นะ เพราะว่าเขาจะทำมาหลายรุ่นอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับ โอ้โห นะพี่นะ สวยมากนะครับ แววตาของหลวงปู่นะครับ สวยคมชัดนะ กลมดิกเลยนะครับ ดูนะพี่นะ สวยจริงๆนะครับ ผิวเนื้อทองแดงสวยมากนะพี่ ดูนะครับ ทองแดงผิวไฟเนาะ นี่นะครับ สวยๆนะ ลวดลายต่างๆ เอกลักษณ์ต่างๆนะครับ ริ้วรอยของหลวงปู่นะครับ คมชัดมากนะพี่ โครงหน้าต่างๆนะครับ คมนะ ดูนะ นี่สวยๆนะพี่ ดูนะครับ ริ้วรอยนะครับ รอยย่นรอยประสบการณ์ต่างๆนะพี่ เขาแกะบล็อกออกมาได้สวยมากเหมือนมากนะพี่นะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หลวงปู่มีชีวิตนะพี่นะ ดูนะครับ แล้วก็เป็นงานขอบป้องอ้อยด้วยนะครับพี่ นี่นะ ขอบยอดนิยมนะครับ นี่ โอ้โห นี่จะมีจุดๆอะไรแบบนี้ด้วยนะ อันนี้ปริศยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกทองคำนะพี่ ยังไม่มีออกมานะครับ นี่นะ เขาก็จะเป็นพิมพ์ขอบป้องอ้อยเนาะ เจริญพรบน แล้วก็เป็นหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ อันนี้จะเป็นงานคุ้ยพื้น แล้วก็งานลงยาแดงนะครับ สวยมากนะพี่นะ สียาสดฉ่ำวาวนะครับ ดูนะพี่ โอ้โห ลงยาสวยมากนะครับ ไม่ท่วมไม่จมนะครับ อ่านคำว่าหลวงปู่เฮงปภาโสได้ชัดเจนทุกตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตรงห่วงเขาจะมีเจาะ หรือเปล่าเอ่ย อ๋อ มีตอกนะครับ มีตอกอีหรือเปล่าเอ่ย ปริศไม่มั่นใจนะหรือ มา เดี๋ยวมาดูใบรายการกันดีกว่า ในเหรียญนี้นะครับ จะได้เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ เขาก็จะมีรายการที่เป็น รายการแยกเนาะ อันนี้จะเป็นใบรายการที่เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ จะเห็นว่าเขาเขียนตรงนี้นะพี่นะ ซึ่งในขอบป้องอ้อยเนาะ เราจะได้เป็นรายการที่ 38 นะครับ ก็คือเนื้อทองแดงลงยาพื้นขาวนะพี่ ปกติเขาจะต้องเป็นลงยาพื้นขาว จีวรโค้ดอี ต่อโค้ดอีในห่วงนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะ น่าลุ้นก็คือนี่นะครับ ลุ้นลงยาพื้นแดงนะครับ เห็นไหมพี่ ลุ้นลงยาพื้นแดง ลงยาจีวรทั้งหมด 200 เหรียญนะพี่ นี่คือ1ใน 200 เหรียญนะพี่นะ นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นรายการนี้นะครับ เขาจะต้องลงยาเป็นพื้นขาวนะพี่ เห็นไหมครับ ใบรายการเขาบอกมา ปกติจะเป็น ลงยาพื้นขาว ลุ้นลงยาพื้นแดงสร้างเพียง 200 เหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นรายการนี้จริงๆ เขาจะจัดสร้างทั้งหมด 400 เหรียญนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ 400 เหรียญนะ นี่ เป็นรายการลุ้นลงยาแดงนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน จะได้เป็นเลขอะไรนะครับ 1 2 3โอ้โหนะ นี่นะครับ ด้านบนจะเป็นคำว่าเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็จะเป็นยัน5หรือว่ายันตุ๊กตานะพี่ เขาจะมีตอกพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งรายการพิเศษก็คือรายการลุ้นลงยาแดงนะครับ ถ้าเป็นยาขาวจะไม่มีตอกพิเศษนะพี่นะ แล้วก็ทอดอนะครับ เนื้อทองแดง แล้วก็ตอกนำฤกษ์นะครับ โอ้โห นะพี่นะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ ตอกนำฤกษ์ชัดเจนนะครับ นอกจากว่าจะลุ้นลงยาแดงแล้วนะครับ ยังเป็นตอกนำฤกษ์อีกนะ ได้หมายเลข131นะครับ หมายเลขหามนะครับ นี่ หามเงินหามทองนะครับ 131 สวยนะพี่สวยๆ ลงยาแดงนะครับ ตอกนำฤกษ์ นะ เป็นรายการพิเศษด้วยนะครับ มา ในเหรียญที่2นะครับ ในรายการนี้เขาจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ เนื้อที่เป็นทองแดงรมดำนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเกจินะครับ เกจิไหนหรือว่าเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ สวยมากนะพี่นะ แล้วก็เป็นรายการที่ยอดนิยมเนาะ นี่นะครับ ในรายการนี้จะเป็นรมดำหน้ากากเงินนะครับ ด้านหน้าเขาจะตอกณแบบนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ ส่วนงานหน้ากากนะครับ สวยคมชัดนะพี่ เห็นไหมเอ่ย นะ แววตาหลวงปู่นะครับ สวยคมชัด ริ้วรอยต่างๆนะครับ ชัดเจนนะครับ ออกแบบหรือว่าแกะบล็อกออกมาได้สวยมาก เหมือนมากนะครับ เป็นหลวงปู่มีชีวิตจริงๆนะพี่นะ ได้ขอบป้องอ้อยด้วยนะครับ เจริญพรบนนะ นี่รุ่นเจริญพร 66 นะพี่นะ สวยจริงๆนะพี่นะ มาไปดูด้านหลังกัน 1 2 3 โอ้โห นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เขาจะตอกตรงนี้เป็นคำว่า ทอดอนะครับ เนื้อทองแดง นะครับ ส่วนหมายเลข เขาอยู่ตรงไหนนะ อยู่ด้านหน้าหรือเปล่าครับ <laughs> อยู่ตรงนี้นะครับพี่ ในเหรียญนี้นะครับ จะได้หมายเลข 263 นะครับ นี่ 263 นะ สวยงามมากๆนะครับ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจัดสร้างกี่เหรียญนะ เขาจะอยู่ในรายการที่ 37 นะครับ ซึ่งรายการที่ 37 ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้ากากเงินลงยาจีวร ต่อโคดนะนะครับ แล้วก็จะมีลุ้นลงยาพื้นส้ม 69 เหรียญนะครับ นะ ซึ่งรายการนี้จะจัดสร้างทั้งหมด 400 องค์ หรือว่า 400 เหรียญนะ นี่จะเป็นรายการธรรมดานะ ถ้าพิเศษจะลุ้นลงยาส้มนะครับ มา ในเหรียญที่ 3 นะครับ เหรียญนี้จะได้เป็นงานลงยาขาวนะพี่ แล้วก็จะเป็นงานขอบเรียบนะครับ นี่สวยมากนะครับ อันนี้คือหน้ากากเงินนะพี่นะ สวยๆนะครับ ปริศมองว่านะครับ ยาขาวในรุ่นนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ไข่มุกสุรินทร์นะครับพี่นะ นี่ลงยาขาวสวยมาก เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ จะเป็นรายการยอดนิยมเนาะ ถ้าเกิดอยู่ในสายหลวงปู่พัดนะครับ รายการที่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาขาวเนี่ย สวยมากสวยจริงๆนะพี่นะ แล้วก็เป็นรายการที่คนนิยมนะครับ งานลงยาขาวนะครับ ผิวขาวเนียนมากนะพี่นะ นี่เจริญพรบนนะครับ จะเป็นขอบเรียบนะครับ แล้วก็จะตอกอีนะ ด้านบนนะครับ ตอกอีนะพี่นะ นี่สวยๆ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน 1 2 3 โอ้โห นะครับ สวยมากนะพี่นะ เห็นไหมพี่ เป็นคำว่าพิเศษนะครับ อันนี้คือรายการพิเศษนะพี่นะ เมตตามหานิยมนะครับ จะตอกทอดออีกฝั่งหนึ่งนะพี่ จะพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลข4นะครับ ได้หมายเลข1หลักนะครับ หมายเลข4นะพี่นะ นี่มงคลมากๆ สวยมากๆนะครับ อันนี้คือวัดพัฒนาธรรมารามนะครับ 2566 จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไข่มุกจังหวัดสุรินทร์นะพี่นะ นี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ หน้ากากเงินเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะ ซึ่งใบรายการเขาจะแยกกันนะพี่ อันนี้คือ ที่เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เป็นขอบเรียบนะครับ นี่นะ ลุ้นโชคขอบเรียบนะครับ ซึ่งเขาจะได้เป็นรายการที่ 38 เหมือนกันนะพี่ รายการ 38 สำหรับขอบเรียบนะครับ เขาก็จะบอกว่า เป็นเนื้อทองแดงลงยาพื้นขาว นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงลงยาพื้นขาวนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรต่อโค้ดอีในห่วงนะครับ ลุ้นนะครับพี่ ลุ้นหน้ากากเงิน 96 เหรียญนะครับ เป็น 96 เหรียญใน 500 เหรียญนะครับพี่ นี่นะ อันนี้คือรายการพิเศษคือจัดสร้างเพียง 96 เหรียญเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นในรายการธรรมดาเขาจะไม่เป็นงานหน้ากากนะพี่นะ ปริเชื่อว่า FC น่าจะเคยเห็นแหละ เป็นทองแดงผิวไฟลงยาขาวธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรายการพิเศษนะครับ เขาจะ เป็นงานหน้ากากอย่างที่ปริศได้มานะครับ จัดสร้างเพียง 96 เหรียญเท่านั้นนะครับ เขาก็เลยตอบคำว่าพิเศษตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่สวยมากสวยจริงๆนะพี่นะ อันนี้นะครับคือเหรียญของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ เจริญพร 66 นะครับ นี่จัดสร้างโดยคุณกบบ่อวินนะพี่นะ ครบรอบวาระ 8 รอบของหลวงปู่เฮงนะพี่ นี่ FC ท่านไหนยังไม่มีเก็บนะครับ รีบหาด่วนนะพี่นะ รุ่นนี้กระแสแรงมากๆนะครับ และหลวงปู่เฮงเองก็ครบ 8 รอบด้วยนะพี่นะ ส่วนประวัติของท่านนะครับ FC ท่านไหนอยากรู้จักก็สามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปค้นหาในช่อง YouTube ได้นะพี่นะ มีหลายช่องนะพี่ที่เขานำประวัติของหลวงปู่มาเผยแพร่นะครับ สุดท้ายนี้ปริศก็ฝากพี่ๆฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ